อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ของทางเรากันก่อนเลยนะ ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบรกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะ สามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆ ได้ที่ Facebook ด้านล่างเซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะ ตรง description ด้านล่างเลยนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะ ทาง Line ก็ได้เช่นกันนะ ตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะ ยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะ เติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
โอเคค่ะทุกคน สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 8bahtz ค่ะ คุกกี้ที่เซฟจะมารีวิวครั้งนี้เนาะแคนดี้วิเศษนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ก็คือคุกกี้อัศวินซีลอนค่ะ เดี๋ยวมาดู skill ของเขากันนะคะ ว่ามีปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าเนาะก็สร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่อยู่ไกลที่สุดนะคะ ไปที่คุกกี้ก่อนเนาะคุกกี้อัศวินซีลอนจะบัญชาการนะคะ ต่อสู้และมอบ buff หลายชนิดแก่คุกกี้ของเพื่อนในทีม โดยคุกกี้ในทีมที่ตรงข้ามเงื่อนไขนะคะ ตรงตามเงื่อนไขเนาะก็จะได้รับ buff ชนิดนั้นๆ เมื่อคุกกี้ในทีมนะคะ ตายหรือล้มลงเนาะทุกคน คุกกี้อัศวินซีลอนนะคะจะโกรธและใช้ buff โทสะแห่งผู้นำอัศวินนะคะ ที่ไม่สามารถลบล้างได้ และเมื่อโทสะแห่งผู้นำอัศวินซ้อนทับถึง สี่ ครั้งด้วยกันนะคะ อัศวินซีลอนของเราเนี่ยก็จะยิ่งทนทานต่อเอฟเฟกต์การรบกวน skill เนี่ยได้มากยิ่งขึ้นเลยค่ะ ความเสียหายหนึ่งครั้งนะคะ หนึ่งพันยี่สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถามว่าเยอะไหมมันแอบเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ เพิ่มพลังโจมตีนะคะ เพิ่มพลังโจมตีของคุกกี้ที่มีพลังโจมตีสูงสุด สองตัว หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ นาน แปด วินาที เพิ่มอัตรา critical เพิ่มอัตรา cri ของคุกกี้ที่มีอัตรา cri สูงสุด สองตัว สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ นานถึง แปด วินาทีเลย เมื่อโทสะแห่งผู้นำอัศวินนะคะ ซ้อนทับ หนึ่ง ครั้ง พลังโจมตีเนี่ยบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความเร็วโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้กับตัวของอัศวินซีลอนค่ะเมื่อครบ สี่ stack เมื่อไหร่นะคะ ก็จะพลังโจมตีเนี่ยบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และความเร็วโจมตีเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้เนี่ยก็เหมือนกับที่เราเคยเล่นกันแต่ก่อนหน้านี้นะคะอ่ะแล้วในส่วนของแคนดี้พิเศษมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะคะ ก็การตื่นขึ้นของอัศวินนะคะ เมื่อเพื่อนร่วมทีมล้มลง buff โทสะแห่งผู้นำอัศวินจะเปิดทำงานด้วยกันซ้อนทับ สอง อันนะคะ เมื่อใช้ skill จะสร้างความเสียหายคงที่ตามสัดส่วนพลังชีวิต และทำให้เป้าหมายเนี่ยมีการติด stun อีกด้วยนะคะ หากเป้าหมาย skill นะคะ มีภูมิคุ้มกันต่อการ stun ก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้อีกด้วย เมื่อคุกกี้ศัตรูที่ถูกโจมตีล้มลง cool time นะคะของ คุกกี้อัศวินซีลอนก็จะลดลงด้วย แล้วก็มีการฟื้นฟูพลังชีวิตของตัวเองนะคะ ในกรณีที่ติดตั้ง candy พิเศษนะคะ ย้ำเลยนะว่าในกรณีที่ติดตั้ง candy พิเศษ หลังจากใช้ skill นะคะ จะยิ่งทนทานต่อเอฟเฟกต์การรบกวนใช้ skill มากขึ้นเป็นระยะเวลาหนึ่งนะคะทุกคน ความเสียหายเพิ่มเติมต่อเป้าหมาย skill นะคะ ความเสียหายคงที่ตามสัดส่วนพลังชีวิตสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคุกกี้ แต่ถ้าเป็นอื่นๆ เช่นพวก monster นะคะ ก็ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิต อ่า ของพลังโจมตีค่ะ stun เป้าหมายนะคะ สอง วินาที ความเสียหายเพิ่มเติมเมื่อเป้าหมายนะคะ skill มีภูมิคุ้มกันการ stun นะคะ สามร้อยหกสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีค่ะ ลด cool time นะคะ สามจุดห้า วินาทีฟื้นฟูพลังชีวิต สามสิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีค่ะ passive นะคะ พลังโจมตีของตัวเองเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อการลดอัตราพลังชีวิตทั้งหมดของเพื่อนร่วมทีม ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะทุกคน โห สูงสุดไม่เกิน สามสิบ ซึ่งถ้า หนึ่งต่อห้า สามสิบคูณหก ก็ปาเข้าไป เก้า เก้าเปิดนะคะ พลังโจมตีเก้าเปิด อ่ะ เมื่อบวกสิบได้อะไรนะคะทุกคน ความเสียหายเพิ่มเติมสำหรับเป้าหมายการโจมตีปกตินะคะ โอ้ ตามความเสียหายตามคงที่สูงสุดของคุกกี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายของอื่นๆ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ อาจจะเหมาะการตีบอสหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองดูนะคะ แต่ว่าเมื่ออัปเกรดขึ้นเรื่อยๆเห็นไหม สองเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับคุกกี้ แล้วก็พวกอื่นๆนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าอัพ สามสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ เดี๋ยวอาจจะต้องนะคะ เอาไปลองพวกตีวงตีบอสต่างๆเนาะ หรือว่า อ่า arena นะคะ เพราะน่าสนใจทั้งคู่ โอเคค่ะ น่าจะช่วยในส่วนของศึกแห่งผู้พิทักษ์ได้อีกด้วยนะ โอเค เดี๋ยวไปลอง test นะคะ ในส่วนของ arena กันก่อนเลยค่ะ ไปดูพร้อมกันเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองใช้เซตนี้นะคะ ในส่วนของ arena กันนะคะว่า work หรือไม่ work นะคะทุกคน โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคน นี่นะคะก็จะเป็นการที่เซฟเราเอามา test ดูเนาะ ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะสู้นกอีก่อยว่านกอีก่อยมันมีการ heal ด้วยอะ แต่เหมือนซีรอนเซฟ damage ไม่พอนะ นี่ค่ะเห็นไหมเออ อ่ะ ต้องดูแล้วแหละว่า เอ้ย นิดเดียวนะคะ โอ้โห แสดงว่าซีลอนเนี่ยอาจจะต้อง damage แรงกว่านี้สักหน่อยนะทุกคน เพราะว่านี้อาจจะแบบ damage ไม่ได้แรงมากนะคะ ทำให้ อ่า ทีมของ ที่เซฟใช้เนี่ยเหมือนกับ Stardust เนี่ยอาจจะไม่ได้ประสิทธิภาพมาก อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวอื่นที่ damage เนี่ย one hit ได้ง่ายกว่านี้นะคะ หรือแบบ damage แรงจ๋าไปเลย แล้วก็ซีลอนเนี่ยน่าจะแบบเต็มที่ความสามารถแล้วเนาะ หลักๆเลยนะคะ ตัวอีกที่เหลือเนี่ย สามถึงสี่ ตัวเนี่ยต้องพยายามตัดเลือดฝั่งหนึ่งให้ได้เยอะที่สุดเนาะ เพื่อให้ซีลอนเนี่ยจะได้อ่าเข้าไปใส่เดี่ยวนะคะ จนถึงตัวสุดท้ายได้ไวขึ้นนะคะทุกคน แต่อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ เป็นที่น่าประทับใจแล้วก็เออมีการฟื้นฟูขึ้นมาด้วยตรงเนี้ยเออ ค่อนข้างโอเคเลย เดี๋ยวเรามาลอง test ทีมอื่นกันเพิ่มเติมดูนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะมาลอง test ดูเนาะ ซึ่ง อ่ะเซฟก็จะยังใส่เป็นตัวของ Stardust อยู่กำลังคิดอยู่ว่าถ้างั้นเนี่ยเล่นเป็นสายแช่ไปเลยไหมแบบราชีน้ำแข็งแบบแช่แช่แบบ freeze แล้วแบบแรงๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วก็เอาซีรอนเนี่ยตีตีตีโบะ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 เข้าไป อ่ะเดี๋ยวลองใช้เป็นเซตนี้ก่อนนะคะ นี่พยายามบิวพลังโจมตีเพิ่มขึ้นแล้วนะ โอเคเดี๋ยวลองดูนะคะ กำลังคิดอยู่ว่าจะใช้อะไรที่มันเพิ่ม damage เพิ่มขึ้นดีไหม ไอ้นี้ก็ อืม น่าสนใจดี แต่จะใช้เป็นเซตนี้ก่อนนะคะ เราไปลอง test กันดู ไป ถ้าเจอทีมตีไวเนี่ย เซฟก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะสามารถเคลียร์พวกตัวหน้าเนี่ยได้เร็วแค่ไหนนะคะ แต่อาจจะติดอมตะของแคปไซซินที่ประมาณ หก วินาทีอยู่เนาะ ต้องพยายามเคลียร์ให้ไหวนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวไปลองดูกัน ปึ้ง โอเค อ่า น้องหมึกเซฟไม่ทันได้ตีนะคะ นี่ โอเค ฟาดไป ถ้า อ่า มีตัวตายปุ๊บ โอเค ฟื้นฟูขึ้นมาค่ะ แต่ถามว่าเอาล้มไหมต้องดู เออ ครึ่งหลอด อ่า ใช้ skill ไป เฮ้ย เหมือนมันมันแรงไม่มากพอทุกคน ต้องดูตอนที่ระเบิด เออ ระเบิดอย่างนี้มีการฟื้นฟู แต่ถามว่า ทันไหมนะคะ เอ้ย ทันพอดีนะคะ อันนี้คือลอง test เล่นๆดูเนาะ แต่ที่จริงแล้วถ้าจะใช้ทีมอื่นเนี่ยอาจจะจบได้ง่ายกว่านี้นะคะ อ่า เห็นเลยนะว่าซีรอนเนี่ยอึดก็จริงแต่อาจจะต้องแบบมี damage เพิ่มขึ้นมากกว่านี้อีกสักหน่อยนะคะ อันนี้คือเอาลุงมาแบกเนาะ ก็อย่างที่เห็นนะคะว่ามันจะเคลียร์ตัวพวกที่เป็นห้าดาวลุงเนี่ยค่อนข้างยากมากเหมือนกับอ่ามัดแลนที่ฝั่งหนึ่งเขาใช้นะคะ ซึ่งอาจจะอึดมากๆ อ่ะ ตรงที่ cooldown skill ของลุงซีรอนก็จะเคลียร์ตัวของแคปไซซินได้ตอนที่แบบระเบิดปึ้งไปนะคะ ตรงนั้นเนี่ย อ่ะ เคลียร์ได้ อ่า ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แต่หมึกเซฟจะไม่ได้ใช้ skill อาจจะต้องลองเปลี่ยนดูนะคะ เอาเป็นตัวอื่นเข้ามาเพิ่มเติมเสริมขึ้นเข้าไปนะคะ เนี่ยเดี๋ยวขอลองใช้คำว่าขอลองก่อนเฉยๆนะฮะ เอ่อถ้าไม่ใช่เซต Stardust อ่ะใช้เป็นเซตนี้อ่ะลองดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ เอาไป let's go ที่จริงถ้าเซฟมาลองใช้นกหวีดก็ อาจจะน่าสนใจที่นกหวีดมันจะตกอยู่ที่ตัวของ ลุงนะคะ โอเคปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ต้องภาวนาว่าอย่าให้ลุงซีลอนตุยก่อนนะคะทุกคน โอเค อ่ะฟาดไปแล้วหนึ่ง โอเคค่ะ เอาละ เออ แต่ว่านะคะซึ่งอาจจะเสียข้อเสียตรงที่ว่า อ่าโอเค ตอนแรกนึกว่า ชูครีมจะอยู่รอดแล้วก็ลุงเนี่ยจะอยู่ไม่รอดนะคะ อ่าดูใช้ skill ไป ปึ้ง โอเค เฮ้ยอาจจะใช้เป็นเซตนี้ก็ได้นะ แบบโดยการ heal ขึ้นมา แต่เดี๋ยวเซฟจะจะลองใช้เป็นตัวของนกหวีดนะคะ อาจจะช่วยได้ดีขึ้น อ่า อันนี้เราเก็บแต้มมานะคะ แต่พอ tier บนๆอะ tier สูงๆอะมันจะแบบตัวมันจะอึดขึ้นเซฟว่าอาจจะแบบใช้ซีลอนแอบยากนิดหนึ่งนะคะ อาจจะต้องอาศัยสี่ตัวหลังเนี่ยให้มันจบไวมากๆเลย โอเค ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลอง test กับพวกอ่ะตีบอสกันดูดีกว่าเนาะ เพราะว่าน่าสนใจมากๆ ถ้าเกิดตีบอสอาจจะแรงขึ้นหรือเปล่า มาต้องลองดูกันค่ะ โอเค เดี๋ยวขอจัดท็อปปิ้งสักครู่หนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลอง test กันดูนะคะว่าคุณลุงซีลอนเนี่ยตีบอสไหวหรือเปล่านะคะทุกคน อันนี้จะเป็นท็อปปิ้งนะคะ ทีมที่เซฟใช้เมื่อกี้เนาะอาจจะยังเซตไม่ตรงเป๊ะๆสักเท่าไหร่นะคะ แต่อันนี้คือลองใช้งานดูก่อนนะ โอเคค่ะ เราก็ลองใช้กันดูนะคะ อืม มีไม่โดน stun ด้วยแฮะ โอเค เอามา อ่า ลองดูนะทุกคน เผื่อ work นะคะ อืม ลุงซีรอนปิวไปซะก่อน นะคะ นี่ถ้าลุงไม่ปิวอาจจะ work ก็ได้ แต่นี่ลุงปิวไปก่อนนะคะ อืม ไปดู damage กันนะคะทุกคน โอเค ห้าสิบแปด เอ็ม ไม่ได้เยอะเลยนะ แล้วแบบลุงซีรอนตายก่อนด้วยนะคะ ถ้าเกิดลุงไม่ตายก่อนเนี่ยอาจจะน่าสนใจก็เป็นได้นะคะ เอ๊ะ แล้วถ้าเป็นชะเอม ชะเอมกำลังนึกอยู่ คือมันจะผ่านไปที่มอนนั้นค่อนข้างยาก อ่ะ ไม่ work ถ้าเป็นเทวทูตเหรอ เทวทูตก็ไม่ work เหมือนกัน นะ ลองดูนะคะ อีกท็อปปิ้งหนึ่งละกันเนาะ แต่ดู damage ของลุงซีรอนอะเหมือนกับจะจะสามารถเขาเรียกไงอะ สู้พวกแบบว่าบอสเนี่ย หรือแบบพวกอื่นๆที่ไม่ใช่คุกกี้อะน่าจะแรง แต่ก็อาจจะยังไม่ใช่อันนี้หรือเปล่า อาจจะต้องลองดูนะคะ อาจจะต้องไป test ตัวของบอสมังกรอื่นๆหรือเปล่าเนาะ อ่าจะต้องดูอีกทีนึงนะคะ ไหนๆก็ทำมาแล้วเนาะก็อยากจะใช้ลุงนะคะ ประมาณนึงเหมือนกัน อืม ยังไม่โดน stun อ่ะ ลองดู อ่ะ โอเค ปึ๊บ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  ไหนดูซิทุกคน อ่ะ มา skill ไปนะคะ อืม แต่ลุงซิลอนก็ปลิวอยู่ดีนะ อ่ะ กด skill ลุงไม่ทันนะคะเมื่อกี้ แต่จากที่ดูแล้วน่าจะไม่ work อาจจะเหมาะกับไปตีบอสอื่นนะคะ อ่านี่คือ damage ที่ได้นะคะทุกคน ก็อาอาจจะช่วยอ่าผู้พิทักษ์ในบางอ่าเป็นทีมสำรองอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่แล้วก็อาจะยังไม่เหมาะถ้าเกิดคือถ้าเกิดเจออันไหนที่แบบว่าตัวแท้งตายก่อนเนี่ยแล้วลุงซีลอนมีโอกาสตายสูงเนี่ยมันจะยังไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่คิดว่าถ้ามาตั้งใน arena หรือแบบไปเป็นทีมบุกอย่างเงี้ยทุกคนเราทำทีมตั้งรับเป็นทีมทีม ทีมนี้ไปก็ได้ใช่ไหมคะแล้วก็ทีมบุกเนี่ยอาจจะเป็นทีมซีลอนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้มันก็อาจจะแบบตีพวกแบบแท้งเดียวแท้งแท้งแบบดูอาจจะตัวไม่หนามากเนี่ยได้อยู่หรือว่าบางทีมที่เขาใช้ บี ที เอส นะคะหรือใช้เป็นแบบสองฮิลด้านหลังอะไรเงี้ยอาจจะใช้ ทีมซีลอนเนี่ยโจมตีได้อยู่นะคะทีมที่แบบปิด damage ค่อนข้างไว นะคะก็คร่าวๆก็ที่อ่าลองประเมินดูประมาณนี้นะคะแต่ไม่มั่นใจว่าถ้าเกิดไปใช้ใน part ของ อ่าตีบอสกิลเนี่ย อาจจะต้องเป็นทีมอื่นหรืออาจจะแบบต้องรอหลายๆคนวิจัยมาอีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่ามันอาจจะยังไม่ work เท่าไหร่อ่ะอันนี้ยัง confirm ไม่ได้นะเพราะบางครั้งเนี่ยอาจจะไปเจอทีมที่มันตรงจริตหรือแบบตรง type ขึ้นมาแล้วมันสามารถเล่นได้นะคะอาจจะต้องรอดูกันอีกสักพักหนึ่งเลยนะคะทุกคนแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่มี skin สีทองนะคะสามารถนะไปลงศึกให้ผู้พิทักษ์ได้เลยนะคะทุกคนโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเซฟขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย